อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Muslimin. Today we are going to study Unit 7 Lesson 5 วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Lesson ที่ 5 นะครับ แบบฝึกหัดนะครับในหน้า 139 นะครับถึงหน้า 145 นะครับ เราไปดู อันแรกก่อนนะครับ อันแรกนะครับเป็นกิจกรรม listen and tick นะครับก็คือให้ฟังแล้วก็ทำเครื่องหมายถูกนะครับ โดยแต่ละข้อจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับ A กับ B นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ฟังนะครับ sound นะครับ
Track 32.
A. Listen and tick. Number 1. I like bananas. Number 2.
ข้อหนึ่งนะครับเอาใหม่นะครับข้อที่หนึ่ง
Number 1. I like bananas.
นักเรียนได้ยินอะไรนะครับนักเรียนก็ ติ๊กถูกตรงนั้นเลยนะครับ ภาพเนี่ย นักเรียนเห็นว่ามันเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่เหมือนนะครับดูจากสีหน้านะครับนักเรียนสังเกตสีหน้าภาพ A นะครับสีหน้ากินกล้วยนะครับแล้วก็ ทำหน้าทำตาอร่อยนะครับส่วนภาพ B เนี่ยทำสีหน้าบึ้งตึงนะครับแสดงว่าเป็นไงครับไม่ชอบกล้วยใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ
Number 2. I like oranges.
นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าให้ดูภาพนะครับมันจะตรงข้ามกันนะครับ ต่อไป
Number 3. Do you like mangoes? Yes, I do.
นะครับ ตอบ yes I do นะครับ Do you like mango? Yes I do นะครับภาพไหนเอ่ย ต่อไปนะครับหน้า140นะครับต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะครับก็คือข้อที่4กับข้อที่5ต่อนะครับ ข้อที่4นะครับ
Number 4. Do you like strawberries? No, I don't.
นะครับ ต่อไป number 5 ข้อสุดท้ายนะครับ
Number 5. What fruit do you like?
I like coconuts.
โอเคนะครับต่อไปนะครับข้างล่างนะครับเป็นกิจกรรม write and match นะครับก็คือให้ นักเรียนเนี่ยเขียนพยัญชนะต้นของคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับว่า ตัวแรกคืออะไรนะครับที่เขาหาย ที่มันหายไปนะครับจากนั้นนะครับก็โยงเส้นจับคู่กับภาพด้านขวามือนะครับอย่างเช่น ข้อหนึ่งเนี่ย ตัวอักษรที่หายไปก็คือตัว A นะครับ นั่นก็คือ apple นะครับ apple ก็โยงเส้นจับคู่กับ apple เลยนะครับ ก็ข้อที่2เนี่ยคือตัวอักษรอะไรเอ่ยนะครับที่หายไปนักเรียนก็ลองดูแล้วก็เติมลงไปแล้วมันกลายเป็น ผลไม้อะไรนักเรียนก็จับคู่กับผลไม้นั้นเลยนะครับ ต่อไปหน้า 141 นะครับ ข้างบนข้อ C นะครับเป็นกิจกรรม choose and write นะครับ ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่เขาให้มานะครับ เติมลงไปในประโยคนะครับให้ถูกต้องนะครับตามหลักไวยากรณ์นะครับ แล้วก็สอดคล้องกับความหมายนะครับ คำแรกก็คือคำว่า like นะครับ ต่อไป don't นะครับ แล้วก็ do นะครับ แล้วก็ yes แล้วก็สุดท้าย fruit นะครับ fruit มาดูข้อที่1นะครับ what จุดจุด do you like นะครับ what do you like what อะไรนะครับ ตรงนี้ที่หายไป ตามเนื้อหาที่เราเรียนเลยนะครับ ต่อไปข้อที่2 I จุดจุด apples นะครับ ฉันแล้วก็ apple นะครับทำอะไรกับ apple ต่อไป number three นะครับ do you like papayas? Do you like papayas? คุณชอบมะละกอไหมนะครับชอบมะละกอไหม ตอบอะไรนะครับ yes หรือว่า no นะครับข้างหลังเป็น I do ข้างหลังเป็นตัวใบ้มาให้แล้วนะครับว่า I do ต้องตอบ yes หรือ no ต่อไป number four I จุดจุด like mangoes นะครับ ฉัน จุดจุดชอบ mango ชอบหรือยังไงนะครับ ดูหน้าของเขาเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับ หน้าทำหน้าบึ้งตึงนะครับ ปากบึ้งแบบนี้นะครับ แสดงว่าเป็นไงชอบหรือไม่ชอบนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับจุดจุด you like oranges นะครับ ชอบ เป็นประโยคคำถามนะครับ ชอบส้มไหมนะครับ ตอบว่า no, I don't นะครับ เวลาถามว่าชอบไหมเนี่ย จะต้องขึ้นต้นคำถามว่าอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ หน้า 141 ข้างล่างนะครับก็ดีนะครับ at the fruit shop นะครับ ที่ร้าน ผลไม้นะครับ ร้านขายผลไม้นะครับ พ่อค้าถามว่า what fruits do you like? What fruits do you like? ชอบผลไม้อะไร คุณชอบผลไม้อะไร สมมุติว่านักเรียนเป็นลูกค้านะครับ ต้องการที่จะมาซื้อผลไม้นะครับ นักเรียนก็ เลือกผลไม้มา2อย่างนะครับ ตรงนี้ หมายถึงนี้มันจะมีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันนะครับ นักเรียนเลือกมา 2 อย่างนะครับ ที่นักเรียนชอบและเขียนลงไปข้างล่างนี้ครับ เขียนลงไปในประโยคข้างล่างนะครับ I like ผลไม้ที่1นะครับ แล้วก็ and ตามด้วยผลไม้ที่ 2 ที่นักเรียนชอบนะครับ ต่อไปนะครับหน้า 142 นะครับ เป็นกิจกรรม Pick out your favorite fruit นะครับ ก็คือให้หยิบผลไม้ที่เราชอบนะครับ จากในตู้เย็นนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขายกตัวอย่างมาให้นะครับ คนที่หนึ่งเนี่ยโยงเส้นจับคู่กับ มะม่วงนะครับ คนที่หนึ่งเนี่ยชอบมะม่วงนะครับ ก็เอามาเขียนข้างล่างนะครับก็เขียนไว้แล้วนะครับ ข้อหนึ่งข้างล่างใช่ไหมครับ I like mangoes นะครับ สมมุติคนที่สองนะครับชอบแอปเปิลนะครับที่อยู่บนตู้เย็นข้างบนสุดเนี่ยก็ โยงเส้นกับแอปเปิลแล้วก็มาเขียนในข้อที่สองข้างล่างว่า I like apples นะครับ ต่อไปนะครับหน้า143นะครับเป็นกิจกรรม find color and complete นะครับ ให้หาว่าแต่ละคนเนี่ยชอบอะไรนะครับเขาโยงเส้นมาให้แล้วนะครับก็ให้หาว่าชอบอะไรแล้วก็จากนั้นก็ ระบายสีนะครับระบายสีเสร็จก็เอามาเขียนข้างล่างนะครับเติม ลงไปข้างล่างให้สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นคนที่หนึ่งนะครับ คนที่หนึ่งเนี่ยทีน่าเนี่ยทีน่าชอบอะไรเอ่ยนักเรียนก็ดูตามเส้นที่เขาลากนะครับปรากฏว่าทีน่าชอบ2อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกคือมะพร้าวนะครับ coconut นะครับแล้วก็ strawberries นะครับ นักเรียนก็มาดูข้างล่างนะครับทีน่าอยู่ไหนเอ่ย ทีน่าอยู่ข้างล่างสุดนี้เลยนะครับนักเรียนก็เขียนเลย Tina likes นะครับ ก็เขียนเติมลงไปนะครับ coconut and strawberries นะครับ ต่อไปหน้า144นะครับเป็นกิจกรรม complete the sentences and make fruit salad work in groups นะครับ ก็ เป็นกิจกรรมให้เติมคำศัพท์ลงไปนะครับในเมนู fruit salad นะครับก็คือ สลัดผักสลัดผลไม้นะครับ จะเป็นขั้นตอนในการทำนะครับ cut up นะครับ cut up นะครับให้ตัดนะครับตัดอะไร two oranges นะครับ ส้ม2ลูกนะครับแล้วก็ one one อะไรเอ่ยนะครับตามรูปเลยก็คือเป็นรูปแอปเปิลนะครับก็ one apple แล้วก็ three three อะไรเอ่ย three strawberries นักเรียนก็เขียนลงไปนะครับ strawberries แล้วก็ one bananas นะครับ <coughs> Add ก็แปลว่าเพิ่มนะครับเพิ่ม orange juice นะครับน้ำส้ม syrup นะครับน้ำเชื่อมแล้วก็ salt นะครับเกลือนะครับจากนั้น mix and serve นะครับเอาผสมด้วยกันนะครับแล้วก็เอาไปเสิร์ฟนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับขั้นตอนในการทำสลัดผลไม้นะครับ ก็ถ้าเป็นการเรียนในออนไซต์นะครับครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเอา วัตถุดิบเหล่านี้นะครับมาแล้วก็มาทำจริงๆในคลาสนะครับ ต่อไปหน้า145นะครับเป็นกิจกรรม write the words นะครับ คัดลายมือนะครับคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับให้สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนทำงานส่งก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again Unit 7 Lesson 6 Goodbye.